อ๋อสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวดรีมซุปเปอร์คัพสีฟ้านะครับ อะไรก็ ไม่เทพมากถ้าว่าเทพก็เทพว่าไม่เทพก็ไม่เทพครับ <laughs> แล้วแต่จะคิดครับ ก็แปลงชุดหน้านะครับคันนี้ จานก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้โลเป็นโลสีน้ำเงินนะครับแต่งเป็นซูเปอร์บลู แต่โช้คยังเป็นสีแดงอยู่เลย <laughs> ประมาณนี้ครับ นี่ครับรถช่างแม็กจัดให้ ก้านเบรกบนก็เป็น TRG ปั๊มน่าจะเป็น เดิมเนาะปั๊มเดิม ไฟเป็นไฟซีนอนครับ ซีนอนไฟหรี่สีน้ำเงิน โลสีน้ำเงินโมลาดสีน้ำเงิน
ไอ้อ้ำ
น็อตทองครับน็อตทองทั้งคัน เทนะครับ เบรกก็เป็นไดไทเทไดสี นี่400 420เท่าไหร่ เอาเนี่ย680อันนี้680นะครับ ขาย่างขาตั้งคู่ อันนี้ล่ะ
280
ฮะ
280
280นะครับ คันเกียร์อันนี้ล่ะ
อะไร280
ฮะ
280กัน
280ราคาเท่ากันนะครับ2ชิ้นนี้ โชว์ก็เป็น YS ของปลอมครับของปลอมดูไม่ยากครับสปริงมันจะทีๆครับ มันจะไม่มีรหัสตรงสปริงครับ
นี่เราใส่ไงมันดูสวยไม่เป็น
หางปลาก็เป็นหางปลาทองนะครับ
ไม่มีน้ำมันนะครับ
การตกเป็นการตกไทเทครับ งานใด นะครับ ขนาดก็เป็นงานใดเหมือนเดิมครับไทเท อย่าถามนะครับว่าสถานที่คุ้นๆ เราถ่ายทำที่เขื่อนห้วยยางครับ เบรกก็เป็นไดไทเทไดสีไทเท ก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ <laughs> รถเดิมๆครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องให้ดู ไฟเป็นไฟซีนอนนะครับ ท่อเป็นท่อผ่าเองนะครับผ่าเอง ผ่าหมก น่าจะมีแคมหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงท่อกันครับ นี่นะครับนี่เจ้าของรถครับ นี่ช่างแม็กครับช่างแม็กเจ้าของรถครับ ชื่อเฟส
ใช่ไหมใครหมอก
ช่างแม็กสายหมอบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการรีวิวดรีมซุปเปอร์คัพสีฟ้า ไว้ เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ